เบรกเกอร์โซล่าเซลล์ใช้แบบไหนดีถึงจะถูกถึงจะปลอดภัยต้องไม่พลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเลือกใช้เบรกเกอร์ให้มันถูกให้มันต้อง ปัจจุบันนะครับผมกล้าพูดเลยว่าโซล่าเซลล์เนี่ยหลายคนใช้เบรกเกอร์ผิดประเภทอ่ะ เดี๋ยวผมจะแยกเบรกเกอร์ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับคือไฟ dc และ เอ ซี ก็คือไฟกระแสตรงและกระแสสลับบางคนเพิ่งรู้ฮะมันมีเบรกเกอร์ เอ ซี dc ด้วยเหรอใช่ครับมันมีกระแสตรงกับกระแสสลับแต่ที่เห็นได้ทั่วไปเลยเนี่ยชุดนอนนาชุดละแบบ สองพันเก้าร้อย แถมบงแถมแบตนี่ เขาจะใส่เบรกเกอร์อย่างนี้มาให้ครับ คือถามว่ามันเป็นไรไหมเอาจริงๆถ้าระบบเล็กๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะชุดนอนนาชุดละ สองพัน แต่บางคนผมเห็นเขาทำระบบใหญ่แล้วเขาเอาเนี้ย มาเป็นเบรกเกอร์ dc อ่ะเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังนะว่า ตรงไหนมันต้องต่อยังไงอ่ะอันนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ครับวิธีสังเกตครับอ่ะนี่ดู ถ้ามันเป็นยึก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 อย่างเงี้ยคือไฟกระแสสลับครับใช้สำหรับไฟบ้าน เวลาที่จะใช้อ่ะ ต้องใช้หลังอินเวอร์เตอร์เออบางคนเนี่ย เบรกเกอร์ตัวเนี้ยแผงโซล่าเซลล์เข้านี่เลยผิดเอาจริงๆมันผิดบางคนบอกว่ามันก็ใช้งานได้มันก็ใช้งานได้แต่มันไม่ผูกมันไม่ถูกประเภทเออในเมื่อคุณรู้ว่ามันผิดแล้วคุณยังจะใช้ต่อก็เรื่องของคุณนะอ่ะอันนี้ผมก็มาบอกให้ฟังว่ามันผิดมันผิดประเภทคุณลองไปหาคลิปฝรั่งดูได้มันทดสอบอ่ะมันบางครั้งอ่ะกระแสเกินมันยังไม่ตัดหรือมันจะเกิดความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็นเบรกเกอร์กระแสตรง เอ้ยเอาใหม่ง่วงแล้วมันเป็นเบรกเกอร์กระแสสลับครับวิธีดูก็คือเนี่ยยึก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  อ่ะอันนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นปะ นี่เห็นปะ สองร้อยสามสิบทับสี่ร้อย วี แล้วก็เป็น ยึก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 นี่ ถ้าเป็นเบรกเกอร์กระแส ตรงอ่ะอันนี้สลับนะเป็นยึกยึกถ้ากระแสตรงเนี่ยดูง่ายมากเลย มันจะเขียน dc เนี่ยเห็นปะ dc อ่ะแป๊บนึง กล้องโฟกัสไม่ค่อยดีต้องออนเมียซื้อใหม่แล้วมั้ง นี่เห็นปะมันเขียน dc สี่ร้อยโวลต์เนี่ยก็คืออันเนี้ยเป็นเบรกเกอร์กระแสตรงใช้ในงานโซล่าเซลล์ในส่วนของแผงและก็แบตได้แต่ก็ต้องดูขนาดอีกทีนะว่ากี่แอมป์อะไรอย่างเงี้ยเออ ส่วน เนี่ย อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ dc เนี่ยเห็นปะ dc พันโวลต์เนี่ยอันนี้รับโวลต์ได้ดีกว่ากระแสรับได้ที่สามสิบสองอืมอันนี้เป็นตัวกันฟ้าผ่าอ่ะ แล้วขนาดเบรกเกอร์เลือกขนาดไหนดี อ่ะ หลายคนคงอาจจะแบบว่าเอ้ยเบรกเกอร์เราต้องเลือกอย่างไงเอากี่แอมป์ดีหลายคนเข้าใจผิดอีกแล้วครับเกี่ยวกับเบรกเกอร์ประมาณว่าเฮ้ยนี่ เอา สามสิบสองแอมป์มันรับไฟได้น้อยใส่มันไปเลย หกสิบสามแอมป์เนี่ยหลายคนเลือกผิดครับอ่ะเบรกเกอร์นะครับนอกจากจะเลือกให้ถูกประเภทแล้ว ไอ้จำนวนพิกัดแอมป์หรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรก็ตามอ่ะต้องเลือกให้ถูกด้วยครับ อย่างทำไมผมเลือกสามสิบสองเพราะว่าสายนี้ครับมันเป็นสายสี่ square มิลลิเมตรมันน่าจะรับได้ประมาณสี่สิบ ผมก็เลือกสามสิบสองครับเพราะว่าถ้าเกิด มันเกินสามสิบสองเบรกเกอร์มันจะได้ดีดลงปึ้งสายผมก็ยังปลอดภัยไงถูกปะเนี่ยอันนี้เห็นปะสังเกตดิผมจะใช้เบรกเกอร์เนี่ยสามสิบสอง แต่ไม่ใช้เยอะหลายคนเข้าใจผิดเอ้ยเอ็งไม่เลือกหกสิบสี่อะ หกสิบสี่มันแบบว่ามันจะได้ไฟไหลได้ดีโอ้ยไปฟังใครเข้ามา ช่างคนไหนบอกว่าหกสิบสี่ไฟไหลได้ดีเอาเดี๋ยวผมจะเอาหนังยางดีดก้นนะเออ คือเนี่ยพิกัดนี่ก็สำคัญครับก็คือเบรกเกอร์พูดง่ายๆ เบรกเกอร์ต้องเลือกให้น้อยกว่าสายเราต้องดูก่อนว่าสายเราขนาดไหนเอออย่างสายเนี่ยมันรับน่าจะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แอมป์เราก็เลือกสามสิบสองอืม แต่บางคนเนี่ยสายน้อยสายน้อยมากเลยสายนิดเดียว เอาใส่หกสิบสามเราต้องเข้าใจหน้าที่เบรกเกอร์ครับเบรกเกอร์มีหน้าที่ตัดกระแสเมื่อกระแสเกินอ่ะทำไมต้องตัดกระแสเมื่อกระแสเกินอย่างเช่นเนี่ยสายนี้มันรับได้ มันรับได้สี่สิบอ่ะสมมติมันรับได้สี่สิบแอมป์ ถ้าสมมุติเราไม่มีเบรกเกอร์ใช่ปะแล้วกระแสมันมาร้อยแอมป์คือร้อยแอมป์สักสิบวิอาจจะได้แต่ถ้าเกิดมันร้อยแอมป์โหลดสักนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสายไหม้แน่นอนครับผมเคยแล้วใช้สายจีน สายแบบห่วยๆไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่สายใหญ่ๆเลยอันนั้นมีมีทองแดงนิดเดียวแล้วไม่ได้ใส่ผ่านเบรกเกอร์ ปรากฏว่าไหม้ครับสายเกิดความร้อนแล้วก็ลุกไหม้อืมอันนี้เป็นอันตรายที่คำนึงถึงผมถึงบอกไงอันแรกเลยท่านต้องเลือกให้ถูกประเภทก่อน เพราะผมเคยดูคลิปฝรั่งสามสิบแอมป์ถ้าเกิดสามสิบแอมป์อันเนี้ยเอาไฟ dc ใส่บางครั้งมันก็ไม่ดีดนะเออเอาไฟ dc ใส่ก็ไม่ดีดฉะนั้นน่ะหนึ่งเราต้องดูสังขารก่อน สังขารสายไฟ ว่าสายไฟอ่ะมันรองรับได้ขนาดไหน เบรกเกอร์ต้องน้อยกว่าสายไฟอันนี้จำไว้ให้ดีเบรกเกอร์ต้องน้อยกว่าสายไฟ หลายคนเอ้ยเบรกเกอร์หกสิบสามแอมป์ไปเลยร้อย ร้อยแอมป์ไปเลยมันจะได้ไฟไหลผ่านได้ดีๆโอ้มันเป็นความเชื่อที่ผิดแล้วอืม อ่าเห็นปะครับเบรกเกอร์อันที่หนึ่งเลือกให้ถูกประเภท เอ ซี dc อ่า dc อ่า อันที่สอง จำนวนแอมป์อย่าไปเลือกเยอะๆครับดูสายของเราดูสายของเราหรืออีกอย่างหนึ่งอ่ะสมมติอินเวอร์เตอร์เรารองรับ อินเวอร์เตอร์เรารองรับได้ สามสิบแอมป์เบรกเกอร์เราอาจจะใช้แค่ยี่สิบไงเดี๋ยวอินเวอร์เตอร์พังถูกปะอืมสมมติอินเวอร์เตอร์เรารองรับได้หกสิบแอมป์เราก็ใช้เบรกเกอร์สัก ห้าสิบมีปะไม่มีเออมันไม่เออเบรกเกอร์มันทำไมต้องแบบห้อยเลขสองอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออ แล้วนอกจากความปลอดภัยเบรกเกอร์ที่ใช้คู่กันครับในฝั่งของ dc ก็จะเป็นกันฟ้าผ่า เอ ซี ก็มีกันฟ้าผ่าครับเนี่ย กันฟ้าผ่าก็เหมือนกัน dc กับ เอ ซี ไม่เหมือนกันกันฟ้าผ่าไม่ได้แค่ฟ้าผ่าอย่างเดียวหรอกไฟกระชากเนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะเนี่ย Shock Protection Device เนี่ยอันนี้เป็นของ dc ครับวิธีดูง่ายๆก็เหมือนกันครับเนี่ย เนี่ยเห็นปะ รับได้ หนึ่งพัน วัตต์ dc เห็นปะกันฟ้าผ่าในส่วนของงาน dc ถ้าเป็น เอ ซี เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นปะ เลือกของนะใช้ให้ถูก เห็นปะครับสามร้อยแปดสิบห้าวัตต์ วี เอ ซี เนี่ยหรือดูง่ายๆครับเครื่องหมาย เครื่องหมายมันจะแบบยึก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 เนี่ยเห็นปะ กล่องกับโฟกัสไม่ค่อยชัดเลยเนี่ยเห็นปะ เครื่องหมายมันจะยึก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 เนี่ยมันจะน้อยๆแต่ดูง่ายๆเนี่ย วี เอ ซี ก็คือ เอ ซี อันนี้เป็นฝั่งกระแสสลับอืมอันนี้ผมแยกไงไอ้ตู้เนี้ย คุมกระแสสลับอ่า แล้วเบรกเกอร์ option เสริมของเบรกเกอร์นอกจากกันผ่ายังจะมีการดูดอีกอ่ะ อ่ะเอามาดูครับอันนี้กันผ่าอ่ะการมาต่อกันฟ้าผ่าต่อยังไงต่อไม่ยากครับ นี่ ต่อ เนี่ยแต่ก่อนกันฟ้าผ่าถ้าเกิดเราจะ perfect นะครับนี่คือนี่อ่ะเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะอันเนี้ยมาจากแผงเข้าขั้วลบปกติแต่ขั้วบวกครับผมไม่ได้จำลงนี่เลย ผมเอาผ่านฟิวไปก่อนเนี่ยเห็นปะผมเอาผ่านฟิวไปก่อนเพราะว่าอะไร ฟิวมันทำงานได้เร็วกว่าเบรกเกอร์เนี่ยสิ่งที่ ควรใช้คู่กับเบรกเกอร์คือฟิวคือถ้าเกิดมีตังมีตังก็ซื้อฟิวใส่เหอะมันอันละไม่กี่บาทไม่ถึงร้อยเนี่ยฟิวข้างในเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แกะไงวะเนี่ย ฟิวทิปปะเนี่ยอันเนี้ย แกะไม่ได้เหรออันเนี้ย แต่อันนี้ไม่ได้ใช้ไงแกะไม่ได้ มันแกะไงวะเนี่ยความจริงมันจะงัดไออันแกะได้มันก็มีนะ มันจะมีหลอดหลอดแก้วๆไว้ข้างในเอออันนี้เป็นเขาเรียกว่าฐานฟิวอืมเขาเรียกว่าฐานฟิว มันเดี๋ยวผมขอลองแกะก่อนมันแกะได้ดิ เออเนี่ยเห็นปะมันแกะได้เนี่ย อันนี้คือฟิวครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันจะเป็นหลอดแก้วฟิวมีหน้าที่อะไรอ่ะ ฟิวมีหน้าที่ตัดกระแสเหมือนกันเอ้าแล้วมันต่างยังไงกับเบรกเกอร์ฟิวมันจะตัดได้เร็วกว่าอย่างอันนี้เนี่ยอ่ะมาดูกัน นี่อันนี้ฟิวสิบห้าแอมป์เห็นปะ สิบห้าแอมป์ หนึ่งร้อยวัตต์เนี่ย ก็คือของผมอ่ะมันเป็นแผง แผงมันเป็นกระแสไอ้ controller ไอ้แม่แม่ ไอ้ตัวชาร์จน่ะมันชาร์จได้ไม่ค่อยเยอะผมก็เอามาตัดแค่สิบห้าแอมป์พออืมเพราะถ้าเกิดมันเกินสิบห้าแอมป์ฟิวส์ตัดก่อนอ่า ซึ่งเบรกเผื่อถ้าเกิดฟิวส์ไม่ตัดมันก็ยังมีอีนี่อีกก๊อกนึงตัดที่สามสิบสองแอมป์แต่ส่วนมากอ่ะเกินสิบห้าแอมป์ เกินสิบห้าแอมป์มาฟิวส์ก็ตัดเรียบร้อยอ่ะอันนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน ไอ้ไฟหลุดด้วยไฟหลุดด้วยเสียดายมากเลย เนี่ยเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันจริงๆมันต้องมีไฟกระพริบกระพริบแต่มันหลุดไปก็ช่างมัน นี่ครับ ต่อฟิวก็คือเนี่ยผมต่อปุ๊บเนี่ยมันก็ผ่านฟิวแล้วก็มาเข้าเบรกเกอร์อ่ะวิธีต่อกันฟ้าผ่านะครับก็คือเนี่ยง่ายมากเลย ก็บวก บวกกับจับกับบวกแล้วก็ลบครับอันนี้สายมันหลุดมันถอดมา ลบ จับกับลบก็คือเนี่ยจ้ำบวกอ่าลบก็ ถามว่าลบมาจากไหนก็มาจากมาจากแผงเนี่ย คือนอกจากเบรกเกอร์ครับยังมีอุปกรณ์คือกันฟ้าผ่าแล้วส่วนอันเนี้ย เนี่ยสายหลุดอีกแล้วเนี่ย อันเนี้ยครับมันก็จะเป็นสายดินครับซึ่งสายดินเอาเอาให้ถูกต้องจริงๆนะมันต้องยาวมันจะมีวิธีดูก่อนนะการต่อหลักหลักดินที่ถูกต้องมันต้องยาวสักประมาณสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบัญจ้าเขาให้มาสามสิบเซนมันก็ไม่พอนะเออมันก็ไม่พอในการรับฟ้าผ่าแต่ก็ติดดีกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอืม เนี่ยอันนี้ก็ลงสายดินไปเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ในส่วนของฝั่ง ฝั่ง dc อ่ะมาส่วนของฝั่ง เอ ซี ครับฝั่ง เอ ซี เนี่ยผมมีการดูดด้วยการดูดแบบปรับค่าได้ นี่ อาร์ ซี บี โอ คือปกติอะเบรกเกอร์อะมันจะกันแค่กระแสเกินถูกปะเนี่ยอันนี้ผมเอาแค่สิบหกแอมป์สิบหกแอมป์นี่ก็ สามพันห้าร้อย วัตต์แล้วนะเออ บางคนเอ้ยใส่เยอะๆไปเลยโน่นนั่นนะดูสังขารสายไฟด้วย ผม เลือกเบรกเกอร์มาตามสายไฟเนี่ยก็คือสิบหกแอมป์ ก็ประมาณสามกิโลวัตต์โดยประมาณ คือประมาณอันนี้เบรกเกอร์ธรรมดาเบรกเกอร์ธรรมดา แล้วมันจะมีตัวเนี้ยนี่ อันนี้ครับมันเป็นตัว กันดูดเราจะปรับกระแสได้ครับถ้ากระแสมันรั่วเกินห้ามิลลิแอมป์มันจะตัดทันที แล้วก็ตั้งได้สิบแล้วก็สามสิบครับคือถ้าเกิดตั้งสามสิบอาจจะกระตุกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดห้าอาจจะแบบยังไม่ทันรู้ตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือการดูดการดูดคือถ้ากระแสเข้ากับออกไม่เท่ากันนิดหนึ่งเนี่ยระดับมิลลิแอมมันจะตัดทันทีอืม คือปกติครับช่างทั่วไปอ่ะช่างกระลัวเขาจะไม่ใส่ เขาจะไม่ใส่สายดินเออเขาจะไม่ใส่สายดิน อันนี้เท่าที่ผมอ่านมานะครับถ้าเกิดบ้านไหนไม่ใส่สายดินก็ เอาอันเนี้ยได้เอออย่างไอ้ตัวเนี้ยผมมีไว้ทำไมครับอันเนี้ยผมมีไว้เสียบกับอินเวอร์เตอร์เออเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันไม่มีสายดินเออแล้วมันรั่วปะก็ไม่รู้ผมก็ เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นขาทิป ผมก็เอามาต่อผ่านอันนี้แล้วก็ไปใช้งานไปใช้งานผ่านปลั๊กเอา ถ้าเกิดมันรั่วปุ๊บมันจะได้ตัดปุ๊บนี่ทันทีเห็นปะความปลอดภัยมันต้องมาที่หนึ่งอีกอย่างนึงครับ เรื่องของทิศทาง ทิศทางการต่อเนี่ยสำคัญครับ นี่ ไอ้แบบเบรกเกอร์นะครับมันจะมีแบบทิศเดียวกับสองทิศแล้วก็เป็นแบบสองทิศก็มีอยู่สองแบบคือสองทิศแบบกลับขั้วกับสองทิศแบบต่ออันไหนก็ได้อะ นี่ครับช่างบางคนอีกแล้วครับบอกว่าต่อจะหัวจะหางต่างต่อยังไงก็ได้แต่จริงๆนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ย มันเป็นเบรกเกอร์ทิศเดียว เราจะดูได้ไงว่ามันเป็นทิศเดียวเนี่ยเห็นปะมันเป็นบวกกับลบเราก็ต้องต่อตามนี้เด๊ะๆไฟเข้าจากแผง จากแผงโซล่าเซลล์ ต้องเข้ามาทั้งบนทั้งนั้นถ้าเกิดอันเนี้ยบางคนเอ้ยโชว์เทพ โชว์เทพเข้าจากข้างล่างเออนั่นแหละ คือมีคนทดสอบแล้วถ้าเกิดเข้าจากข้างล่างมันจะทำงาน มันจะทำงานผิดพลาดเออแล้วมันจะไม่ตัดเหมือนกันเออแล้วมันก็จะพังอ่ะพวกหัวรั้นอ่ะ ฉะนั้นครับ การต่อเบรกเกอร์ครับดูด้วยเนี่ย ดูทิศทางเนี่ยสำคัญเนี่ยอันนี้บวกอยู่ฝั่งนี้ลบอยู่ฝั่งนี้แล้วต้องต่อเข้าจากข้างบนข้างเท่านั้นอันนี้แบบทิศทางเดียวมันก็จะมีช่างบางคนนะเอาไฟเข้าทางตูดไม่รู้มันจะลันอะไรทั้งนักหนาเออ คือผมพูดได้เพราะผมไม่ได้รับงานเป็นชงเป็นช่างเออ ขี้เกียจรับเบื่อ เนี่ยแล้วมันก็จะมีเบรกเกอร์แบบสองทิศครับนี่เบรกเกอร์สองทิศช่างบางคนใช้เบรกเกอร์สองทิศแต่ต่อผิดอีกแล้ว เนี่ยมาดูเบรกเกอร์สองทิศครับมามาดูนะ เนี่ย อันเนี้ยถ้าเกิดคุณคุณต่อข้างบนนะ บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่ถูกแล้วถ้าเกิดเอาไฟเข้าจากข้างบนเนี่ยอันนี้ผมเอา เอาไฟเข้าจากข้างบนถูกปะอันนี้เป็นจากแผงอินเวอร์แผงไอโซลาร์เซลล์ แต่อันนี้ครับมันสามารถเข้าจากด้านล่างได้เนี่ยอันนี้มันเป็นแบบสองทิศ แต่สองทิศแบบสลับเพราะว่าที่มันต้องสลับเพราะว่ามันมีกลไกอย่างไงก็ไม่รู้ผมก็ ไปอ่านๆมาแล้วก็ลืมไปแล้วอืมแต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นว่าไม่ต้องไปรู้หรอกมันทำงานยังไงรู้ว่าถ้าเกิดเราต่อข้างบนครับเราต้องต่อตามฝั่งนี้ แต่ถ้าเกิดเราต่อข้างล่างครับเราต้องต่อตามฝั่งนี้ฉะนั้นครับถ้าเกิดสมมติ ช่างไหนพี่เลนเนี่ย ปกติอะ ถ้าเกิดข้างบนใช่ปะตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกแต่ถ้าเกิดต่อข้างล่างเห็นปะตรงนี้เป็นลบเราก็ต้องทิ่มสายดำขึ้นมานี่อืม แล้วก็ทิ่มสายแดงขึ้นมานี่ แล้วสายดำบางคน บางคนผีเข้าอีกสายดำนี่บางคนไม่เป็นนะเออคือแบบต่ออะไรไม่เป็นแล้วแบบไป ไปรับงานนะเออเนี่ยบางคนเนี่ยดูดูทิศทางเนี่ยเข้าลบนี่อ่ะแล้วออกออกสายดำออกลบนี่นั่นหนักเข้าไปอีก ไม่ต้องห่วงครับเนี่ยอันนี้ลบเข้านี่ใช่ปะออกตรงนี้ก็เป็นลบบางคนบอกเอ้าจะเป็นลบได้ไงมันเครื่องหมายบวกเออมันเครื่องหมายบวกเฉพาะกรณีท่านต่อเข้าข้างบนอืม แต่ถ้าเกิดเข้าต่อข้างข้างล่างมันต้องแบบแทงขึ้นไปอย่างเงี้ยเพราะว่าลบมันอยู่ข้างเนี่ยเห็นปะเข้าแทงขึ้นไปอย่างเงี้ยก็คือลบลบนี่กับลบนี่นะไม่ต้องไปสลับกันนะว่าลบนี่แล้วมาออกลบนี่มันไม่ได้อะไรฉลาดขนาดนั้นนะเออ คือทิศทางเนี่ยแทงเข้าไปนี่ส่วนบวกก็แทงเข้าไปเนี่ย แต่ มันก็อาจจะโดนแบบโดนคนจับผิดว่าเอ้ยใช้บวกสีแดงเหรออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยใช้ใช้ลบสีแดงใช้บวกสีดำเหรอเราก็บอกเขาไปครับเนี่ยครับพี่ครับดูทิศทางด้วยผมเข้าจากข้างล่างแต่ทางที่ดีนะครับเข้าจากข้างบนน่ะปลอดภัย ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแบบไปห่วงว่ามันทิศเดียวสองทิศอืมเพราะบางรุ่นมันก็เป็นแบบ เป็นทิศเดียวเนี่ยเห็นปะเออแล้วเราเข้าข้างล่างมันก็อาจจะทำงานไม่ถูกต้องอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเบรกเกอร์ เอ ซี แบบที่ต่อเข้าระบบจริง นี่ครับบางคนบอกว่าเอ๊ะเองเก็บงานไม่สวยนี่ อันที่ใช้จริงๆอ่ะผมก็เก็บงานสวยนะครับเนี่ยอันนี้มันเป็นสอง string ครับเนี่ยเห็นปะอันนี้เป็นการฟ้าผ่า dc แล้วก็มีฟิวส์อ่ามีเบรกเกอร์ อันนี้อีก string หนึ่งก็การฟ้าผ่า dc มี เอ้ยการฟ้าผ่าอยู่นี่อันนี้ฟิวส์อันนี้เบรกเกอร์อันนี้เป็นฝั่งของ เอ ซี ครับนี่ เอ ซี นี่ เอ ซี ซึ่งเบรกเกอร์สำคัญมากครับอันนี้เป็นชิโน timer ทำไมสำคัญครับ คือเนี่ย ผมเอาเนี่ยเอานี้เอาไฟเอาไฟเข้ามาปุ๊บเข้ามาทางหัวแล้วก็ออกมาเข้ากับ grid tie อ่ะมาเข้ากับ grid tie ตัวนี้ ตอนแรกอ่ะผมเอ๊ะมันจะต่อจะต่อเข้าเบรกเกอร์ทำไมก็เอาสายเสียบเข้าตรงนี้ไปเลยก็จบแต่โชคดีที่ผมแบบเป็นคนเห็นความปลอดภัยมาที่หนึ่งอ่ะเออผมก็เออต่อต่อไปมีอยู่ครั้งนึง ผมขนย้ายผมขนย้ายไอ้อันเนี้ยอืม แล้วสายตรงนี้ครับ สายตรงเนี้ย ขั้ว L กับ N มันมันมันหลุดสายมันหลุดแล้วมันมาจ่อกันอืม โชคดีครับที่มีเบรกเกอร์เออพอเราเปิดไฟปุ๊บเบรกเกอร์ดีดปับเลยเออผมก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกผมก็ เนี่ยมันเป็นรีโมทมันเป็นรีโมทสั่งจากมือถือผมก็สั่งปิดก่อนแล้วผมก็งัดเบรกเกอร์ขึ้น แล้วผมก็ถอยมาไกลๆแล้วก็กดสั่งไกลๆเดี๋ยวมันจะจะนั้นใส่กดปุ๊บมันก็ดีดปับอีกเออแสดงว่ามันมีปัญหาแล้วผมก็ถอดไฟออกแล้วก็มาดูครับปรากฏว่าตรงเนี้ย สายมันหลุดอืมขันไม่แน่นมันก็ขันแน่นแหละแต่มันยกไปยกมาตอนนั้นยกไปทำไมไม่รู้ ยกไปยกมาปุ๊บสายมันหลุดทำให้ขั้วมัน อันนั้นฉะนั้นครับเบรกเกอร์เนี่ยเบรกเกอร์อันนี้ตัวละน่าจะประมาณร้อยนึงมั้ง ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่มันก็ช่วยได้จริงเออมันช่วยได้จริงกระแสกระแสช็อตลัดวงจรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตัดได้จริงครับเนี่ยอันนี้จากประสบการณ์การใช้งานเบรกเกอร์ หลายคนอาจจะแบบเห็นว่าเอ๊ะผมทำไมต้องแบบ ซีเรียสเรื่องความปลอดภัยอะไรมากเพราะถ้าเกิดบางครั้งอ่ะ มันเกิดอุบัติเหตุมันช่วยเราได้ถามว่าถ้าเกิดวันนั้นไม่มีเบรกเกอร์เป็นไรก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า เบรกเกอร์ ไฟบ้านก็ตัดอีกทีนึงแหละเออมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ตัดที่นี่ดีกว่าไงเออเผื่อไฟบ้านมันไม่ตัดอืม ก็อันนี้แชร์ให้ฟังครับเบรกเกอร์เห็นไหมล่ะครับว่ามันมีความสำคัญมากเนี่ยนี่อันนี้ดูงานงานโคตรดีเลยเห็นปะ การใช้งานเบรกเกอร์โซล่าเซลล์สุดยอด อ่ะก็เป็นประมาณนี้ครับ หวังว่า เนี่ยอันนี้ไปต่อเนี่ยไปต่อเนี่ยกล่องละประมาณสามสี่สี่ห้าพันนะเนี่ยไปดูใน ออนไลน์ได้ต่อเองไม่ถึงเขาคิดโคตรแพงเลยเออ อุปกรณ์ไม่เท่าไหร่เลยเนี่ยอันเนี้ยหลักร้อยฟ้าผ่าหลักร้อยแต่เขาไปต่อโอ้โหคิดค่าแรงโคตรแพงต่อเองดีกว่าอืมผมเคยสอนต่อไปแล้วหรือหรือยังก็ไม่รู้เดี๋ยวคลิปหน้าสอนต่อไอ้อย่างนี้ดีกว่าเออ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสอนต่อเพราะว่าผมต้องต่ออีกตู้หนึ่ง ไอ้ไอ้ตู้นั้นต้องปรับปรุงต้องปรับปรุงเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงเดี๋ยวเอามาเรียงเรียงใหม่เดี๋ยวสอนต่อเลยอืม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันครับคลิปหน้าเดี๋ยวสอนต่อตู้เบรกเกอร์ตู้อย่างนี้เลยดูดิว่ามันต่อไม่ยากหรอกต่อปุ๊บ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 ง่ายมาก อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ฝากคอมเมนต์ อาจจะพูดผิดพูดถูกไปก็ขออภัยด้วยอืมก็เอามาแชร์กันครับจากประสบการณ์จากอะไรก็หวังดีหวังดีเอออาจจะพูดมากหรือแบบอาจจะแบบล่วงเกินใครไปบ้างก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับขออภัยหากเจ้าภาพไม่ได้เรียนเชิญด้วยตัวเองไม่ใช่แล้วอ่ะฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับ channel ผมก็เป็น channel เรื่องง่ายๆช่วงนี้ก็เป็นแบบโซล่าเซลล์อ่ะเออเพราะว่ามันกำลังฮิตมันกำลังฮิต ทุกทุกเรื่องง่ายๆ E นี่ จี จี EZ คือแบบง่ายชีวิตนี้มันง่ายไม่ต้องไปจ้างไม่ต้องไปอะไรอืม อ่ะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ